สิ้นราคะ สิ้นโทสะ สิ้นโมหะ ก็สิ้นทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สงสารนี้ ที่สุดเบื้องต้น เบื้องปลาย รู้ไม่ได้แล้ว ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏแก่สัตว์ทั้งหลาย ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุนัขที่เขาผูกไว้ด้วยเชือก ถูกล่ามไว้ที่หลักหรือเสาอันมั่นคง ถ้าแม้มันเดิน มันก็ย่อมเดินใกล้หลักหรือเสานั่นเอง ถ้าแม้มันยืน มันก็ย่อมยืนใกล้หลักหรือเสานั่นเอง ถ้าแม้มันนั่ง มันก็ย่อมนั่งใกล้หลักหรือเสานั่นเอง ถ้าแม้มันนอน มันก็ย่อมนอนใกล้หลักหรือเสานั่นเอง แม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ฉันนั้นเหมือนกันแล ย่อมตามเห็นรูปว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ปุถุชนนั้น ถ้าแม้เดิน เขาก็ย่อมเดินใกล้อุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้ ถ้าแม้ยืน เขาก็ย่อมยืนใกล้อุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้นั่นเอง ถ้าแม้นั่ง เขาก็ย่อมนั่งใกล้อุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้นั่นเอง ถ้าแม้นอน เขาย่อมนอนใกล้อุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้นั่นเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนี้แล เธอทั้งหลายพึงพิจารณาจิตของตนเนืองๆ ว่า จิตนี้เศร้าหมองแล้วด้วยราคะ โทสะ โมหะ สิ้นกาลนาน